สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ ครับก็ มาตามต่อกันเลยนะครับ ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ งวดที่แล้วหลักหน่วยบน นะครับไม่เข้านะครับแต่เข้า ตัวโต๊ดนะครับ เพราะว่าสูตรนี้ผมเคยบอกไว้แล้วว่า จะเข้าตัวโต๊ดนะครับ งวดนี้ก็เข้าตัวโต๊ดนะครับแต่เน้นไปที่หลักหน่วย หลักหน่วยก็หลุดไปนะครับ แต่เข้าตัวโต๊ดนะครับเข้า เลข5นะครับ แล้วก็ เลข1นะครับ แต่ก็ถือว่าผิดนะครับเพราะไม่เข้าหลักหน่วยเพราะว่าสูตรนี้ ผมเน้นไปที่หลักหน่วยนะครับ ทีนี้เรามาตามต่อกันเลยนะครับ ว่าจะได้หลักหน่วยตัวไหนนะครับแต่ท่านใดชอบ เอาไปเป็นแนวทางเป็นตัวโต๊ดก็ได้นะครับ เรามาตามต่อนะครับก็ถือว่าสูตรหลุดนะครับไม่เข้าหลักหน่วยนะครับเข้าตัวโต๊ดนะครับ เข้าเลข5กับเลข1นะครับ ส่วนมากสูตรนี้จะเข้าตัวโต๊ดนะครับสังเกตดูนะครับ ไล่มาตั้งแต่งวดนี้นะครับเข้าตัวโต๊ดนะครับ อย่าง2เข้าหลักหน่วยบน7ก็เข้าหลัก10บนนะครับ9เข้าหลักหน่วย5เข้าหลักร้อยนะครับ2เข้าหลักหน่วย9เข้าหลักร้อยนะครับ1เข้าหลักหน่วย6เข้าหลัก10นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับหลักหน่วยไม่เข้านะครับเข้า5หลักร้อยและหลัก เข้า5หลักร้อยและ1หลัก10นะครับทีนี้เรามาตามต่อนะครับ ผลการออกรางวัลเลขออก7 1 3 5 1 7ข้างล่าง29นะครับ ทีนี้เรามาตามต่อในงวดวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ผมจะใช้หลัก พันบวกหลักร้อยนะครับ แล้วก็บวก2แต้ม1แต้ม2แต้ม1แต้มนะครับ บวกกันเลยนะครับ3บวก5 3บวก5ก็เป็น8นะครับ วางเลข8ไว้นะครับ8บวก2ก็เป็น10นะครับ เราเอาแต่เลข0นะครับ ตัวท้ายนะครับ0บวก1 0บวก1ก็ได้1นะครับ1บวก2 1บวก2ก็ได้3นะครับ3บวก1 3บวก1ก็เป็น4นะครับ งวดนี้เราได้เลข8เลข0เลข1เลข3เลข4นะครับ ตัวไหนจะมาหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยพร้อมคู่โต๊ดนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับในงวดวันที่1ก็16 กรกฎาคมนะครับโทษทีนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ16 กรกฎาคมนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ